เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
โอ้โหพี่เพชร เฮ้ย เวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ยมารออย่างนี้ได้ไงเฮ้ยพี่เพชรตื่นดิ
ช่วยสำลีด้วยพี่เพชรตายไง
สำเร็จ ใจเย็นไว้ฉันจัดการเอง
อยากตายหรือไง
ไม่อยากครับ
เอาดิ
สำลียังไม่อยากตายอ่ะช่วยด้วยช่วยสำลีด้วย
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกนางหลานทรพีแกต้องตาย
เออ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 
เรายังไม่อยากตายเอ้ยมึงทำอะไรอย่างพูดอะไรอย่างนี้เพชร
เออ พูดอะไรอย่างนึง
ได้ เน่จะทำอะไรก็ให้ระวังหน่อยอย่าทำหกเลอะเทะ
ไม่ใช่
โอ้ยนี่ไหนมึงว่ามีไม้สามงามในกันปอบได้ก็ใช้เลยสิเว้ย
อ่าคือว่ามัน
คืออะไรเราเร็วๆสิไปเลยจัดการเลยแล้ว
เอาดิ
ยา
ไหนไหนไหนบอกว่าไม้หรือกันปอบได้ไงมันเป็นอะไรเกิดขึ้นไหนเนี่ย
คือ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 ที่เพชรบอกครับเพชรบอกว่าไอ้ไม้เนี่ยมันใช้กันปอบได้ที่ไหนล่ะ คืออันเนี้ยเพชรเหลามากะว่าเอาไว้เป็นหนังกระติกยิงนกครับ
ว้าย โอ้ยถ้าว่าเป็นปอบจะมาจกไส้หรือก่อนคนแรกแล้วทำไงต่อแล้วนี่คิดดิ
ได้เบิด
ทำอะไรสักอย่างมีคาถาอาคมงัดมาใช้เดี๋ยวนี้เลยมึง
เออ
ในเมื่อแกสองคนบีบบังคับฉันอย่างนี้
เอาจริงด้วย
นาสำราญ ไอ้เบิ้ล ฉันคงปล่อยแกไว้ไม่ได้แล้ว
จัดการเลยของขลังมึงมีเยอะกูรู้
เอาเลย
เฮ้ย ไว้ชีวิตเราด้วยนะครับ
นี่เคยใส่ร้ายอะไรใครไปบ้างเนี่ยสารภาพมาให้หมดเลยนะในเพชร
เพชรขอสารภาพเลยแล้วกันนะครับที่ผ่านมาเรื่องมันเกิดขึ้นจากว่าเพชรเนี่ยนะครับให้น้าสำราญเนี่ยไปนวดให้กับโกแล้วก็กวงแต่ว่าเพชรบอกเอาไว้ว่าโกและกวงชอบความตื่นเต้นเวลานวดก็ให้ทำท่าปอบไปด้วยจะได้ตื่นเต้นขอบคุณครับ
แล้วเรื่องไก่ล่ะ
เออแล้วก็พี่เพชรนะครับสั่งให้จอร์จอ่ะเอาไก่ตายไปใส่ไว้ในสุ่มแล้วให้น้าสำราญมาดูพอพวกเรามาเห็นน่ะก็คิดว่าให้น้าสำราญเนี่ยหักไก่กินน่ะเออ
แล้วเรื่องน้ำมนต์อ่ะ
เรื่องทั้งหมดก็พี่เพชรอีกแล้วครับเป็นคนสั่งให้จอร์จอะเอายาหมองทาที่ปากขวดน้ำมนต์อะแล้วพอน้าสำราญกินไปก็ปวดแสบปวดร้อนครับแล้วส่วนเรื่องเออกางเกงโดเรมอนเนี่ยก็พี่เพชรอีกครับทุกเรื่องทุกเรื่องพี่เพชรสั่งคนเดียวเลยครับ
กูจะฆ่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าผมเลยครับเพราะว่าปอบเขารอฆ่าอยู่
พวกแกต้องตาย
กลัวแล้ว กลัวแล้วจ้า
แม่ ในที่สุดก็ยอมสารภาพสักทีนะ ฉันน้าสำราญแล้วก็สำลีเนี่ยรวมหัวกันหลอกพี่ต่างหากเรา
ฮ่า
ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยพี่จะยอมรับความจริงไหมล่ะ
นี่เพชร นาไปทำอะไรให้เพชรขุ่นข้องหมองใจเหรอ เพชรถึงได้ทำกับน้าขนาดนี้
โอ้โหนางมาถามอีกก็น้าทำหน้าอย่างเงี้ยเพชรกลัวไม่รู้เหรอ เพชรขอโทษครับ
แค่ขอโทษอย่างเดียวไม่พอพี่ต้องไปแก้ข่าวให้น้าสำราญด้วยไม่งั้นฉันจะแฉชาวบ้านให้หมดเลยว่าพี่โกหกอะไรไปบ้าง
ได้
อ่ะก่อนอื่นเลยนะอิตาเพชรเราเอาเงินอ้วกคืนมาเลยค่าไม้สามงามกระจอกของเรือเนี่ยแล้วเข้า
ไม่มีตังค์ครับ
เดี๋ยวแล้วก่อนอื่นนี่ขอกุงระบายแค้นในการฟันศอกทีวะ ไม่หรอก
รวมด้วยดิ
พ่อไปแล้วนะลูก
เพชร
พวกเราพ่อปู่ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เหรอนี่พ่อปู่บอกว่าวันนี้ที่เรียกมาเพราะว่ามีเรื่องจะบอกรู้ป่ะ
อ๋อพ่อปู่ หาทางปราบปอบแล้วนะครับ
ไม่ใช่ พ่อปู่เขาบอกว่าไม่ต้องไปปราบแล้วปอบอ่ะเพราะว่านะสำราญแกไม่ใช่ปอบ
โอ้โห
จะอ้าวทำไมล่ะนี่มันเรื่องจริงเลยนะเรื่องมันมีอยู่อะ ฮะ ฮะ ทำไมอะ มาแล้วมาถึงคุกเลย
ทำไม
เข้าใจแล้ว ท่านบอกว่าเรื่องมันมีอย่างนี้ อีไม้งามจับปอบนี่แหละตัวปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรลงอาคมซึ่งมันหมดอายุแล้วจากประเทศเพื่อนบ้าน คล้ายๆเมลามีนเนี่ยเคยดูข่าวไหมเออคุณภาพมันเลยใช้ไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ
อ๋อแล้วเงินที่พวกเราเสียไปแล้วก็โป
อ้าวป้าไม่ต้องตกใจเพราะว่าพ่อปู่ได้นำปัจจัยของทุกคนน่ะไปสร้างบันไดสวรรค์แทนทุกคนเรียบร้อยแล้ว
อะไรวะ เป็นไง
แน่ ทำบุญให้นะไม่ดีใจหรือไงโธ่เอางี้ดีกว่า นอกจากทำบุญแล้วเนี่ยยังจัดโชว์พิเศษมาให้อีกด้วย
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับรำพิเศษเลยครับเอ
กับรำผีฟ้า
เปอบผีฟ้า จะบ้าแล้ว รำผีฟ้าไม่ใช่ปอบผีฟ้า หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลำข่วง ลำข่วง เป็นความเชื่อของคนโบราณชาวอีสานว่าทุกคนนั้นจะมีผีฟ้าหรือเทวดาคอยดูแลอารักขาอยู่ ถ้าหากว่าเราร่ายรำได้ดี ถ้าจะทำให้เรานั้นพ้นทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บ เชิญชมได้เลยครับ
เอาตัวรอดจนได้นะเจ้าเพชร
ผมว่าคราวนี้นายเพชรคงได้รับบทเรียนอะไรบ้างแล้วนะครับ
ก็สมควรแล้วแหละน้องสาวเล่นทุ่มทุนสร้างถึงขนาดนี้
เมื่อไหร่กูจะได้โกปีไว้ก่อ
โอ้ยรอประเดี๋ยวสิแหมทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้สมองกวงเอ้ยอ่ะ กินไป
โกตัน
จ๋า
ลาบเลือดที่หนึ่ง
นี่จ้าพวกนี้ไม่หายเป็นปอบอีกเหรอ
ล้อเล่น สำลีแค่จะมาซื้อนมกับขนมสองสามอย่างให้นะสำราญนะจ๊ะ
โอ้ไปเลย
รถ
ไอ้นั่นแหละของหวานน่ะตักได้ในโถส้วมได้เลยเพราะว่ากวงไปปล่อยไว้เมื่อกี้นี้
โอ้ยได้ยินแล้วเปรี้ยวปากมาก
เว้ย
หล่อเล่นนะจ้า แหมสวยสดใสมีอารมณ์คันอย่างสำราญเนี่ยจะเป็นผีปอบจะเป็นผีสางได้ยังไงจ๊ะจะเป็นได้ก็แค่นางฟ้าใจดีมีใจอะไรให้กับทุกทุกคนจ้ะ
จ้า นางฟ้าหรือผีฟ้ากันแน่
เออนี่พลอยใสขอบใจมากนะที่ให้นาอยู่ด้วยตั้งหลายวันนะ
อ้าวเราไม่รอเจอพี่สำรวมแล้วเหรอจ๊ะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยนะเขามีไหว้ผีฟ้าครั้งใหญ่เลยอ่ะนาต้องไปเตรียมของอ่ะ
งั้นถ้าน้าสำราญว่างเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะที่เนี่ยยินดีต้อนรับ
แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้
โกตัน
นี่ว่าล้อเล่นนะอ่ะคราวหน้าถ้าลื้อมานะเดี๋ยวอ้วนจะเตรียมลาดเลือกแล้วก็คุกขี้หมาให้ลื้อเตรียมกินเลย
อุ้ยชอบเอาขี้แมวด้วยนะ นี่ขอบใจหนูด้วยนะสำลีที่เชื่อใจนะน่ะแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงสำรวมมาด้วยนะ
ได้จ้าเดี๋ยวสำลีบอกให้
ได้เวลาละ
อันนี้จ้ะ
อุ้ยขอบใจจ้า ไปนะทุกๆคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า
ค่ะ
รอดไป หมู่บ้านเราก็ปลอดภัย
อีกหน่อยคงไม่มีใครรังเกียจหรือกลัวนะสำราญอีกแล้วนะครับ
นั่นเลยสิ เออสาธุแต่พูดตรงนะเห็นหน้าเขาเนี่ยพี่ก็หนาวเหมือนกันนะ อย่าตัดสินคนเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกหรือจะคำให้ร้ายของคนอื่นเพราะจะทำให้คุณได้เห็นสิ่งที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงและไม่มีวันได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นเลย
สาธุ
สาธุ
อยากรู้จักตัวจริงที่แท้จริงไหมล่ะจ๊ะ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ